สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ตเยาชาแนลนะคะ
ครับผม
หลังจากได้กุ้งโอ้นี่กุ้งอันนี้ปูมาแล้วเขาก็สิมาทำเมนูได้บัดนี้พี่น้อง จะเฮ็ดเมนูหยังมากินใส่กันเนี่ยพี่น้อง
บ่ได้คิดยากนี่เห็นอะไรมันหูแล้วนี่
หนึ่งบาท
เห็นแต่ซึ่งมันก็หูแล้ว
หนึ่งหนึ่งพี่น้องหนึ่งหนึ่ง
นี่ครับผม ปูอลาสก้านะครับผมแล้วก็ กุ้งล็อบสเตอร์ครับผมล็อบสเตอร์
เม นูใดแซ่บคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อเฮาก็บ่เคยเฮ็ดด้วยกันแต่เกิดมาเทื่อแรกในชีวิตโลดเดี๋ยวที่เฮาเคยกิน
ไม่รู้อะไรแซ่บดีประชาชนเจ้าเขาเป็นมาแล้วเขาจะเอาเงินใส่ไปซื้อมาเห็นให้เจ้าบางใบ ตัวละ6-7 พันหมดเลย
ก็สิบ่มีเงินซื้อคือกันเนาะพี่น้องเนาะ
ไทย ครับผม
อ๋อ บ่ได้ที่ยังกันทั้งหุ่น
ใช่แล้วไม่ได้หรอก เดี๋ยวพี่น้อง
แม็กบ่ก็ได้บ่ได้ยังกันทั้งหุ่น บ่ได้ยังกันทั้งหุ่นอย่าตกให้หน้าเด้อ ไปพี่น้องไป ไปดึงแล้วเฮามารอเบิ่งตอนมันสุกว่ามันจะน่ากินขนาดใดเด้อพี่น้องเด้อเรามารอดูไปพร้อมๆกันลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะว่า
เอาหนุ่มเท่าตัวพ่อแล้ว
จังสิบ่
คนมาเหรอลูก อุ้ยอุ้ยลูกจะไปนี่
ไม่ใช่กันนี่
ตายได้ปะ
ได้บ่พี่น้องบ่ได้ดอกคือ
บอกโอ้เดินตลาดนั่นเลย
โอ้ย
ได้อยู่เอาปูลงเลย
ยากเนาะ
เอามาได้ไหน เอาปูลงผู้ใดมาขายให้
แม่เอานี่ส้ม
ไม่สมมาก
ไม่ต้องเอาว่า
ไม่ใจบ่
พ่อไม่ต้อง
กำลังสีหนึ่งพี่น้องกำลังสีหนึ่งครับผม
มีความวุ่นวายเล็กน้อยเพราะว่า
ตื่นเต้นมากๆเพราะไม่ใช่กุ้งฝอยนะครับไม่ใช่กุ้งที่อยู่ตลาดโลละ250 ไม่ใช่นะครับ
ตื่นเต้น บางวันบางหน้าตาวันตื่นเต้นกับหมู่รถ
เราก็ต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดานะ
เป็นหยังเนี่ย
เนี่ย
เป็นหยังนี่
เอาคือเสือเหลืองคือกันเดี๋ยวบ่ายสองคนนี่
ก็มันไป เป็นหยังเนี่ย อีหยังกูนี่
โอ้
มันจะใส่ได้บ่ล่ะ
จะหนึ่งแล้วพี่น้องจะหนึ่งแล้ว
บ่ได้หรอก
กดเข่าดิ
พร้อมนะครับพร้อมหรือยังคะพร้อมจะรู้หรือยัง มาลุ้นพร้อมๆกันเลยค่ะหนึ่งสอง
ว้าว
โอ้ my god สีสวยมาก
มันสุกหรือยัง
ใจโอ้
ว้า
my god ยังไม่สุกเนาะ
ว
ปูอลาสก้าครับผม
สีสวยมาก
เกิดมาชาตินี้เราไม่เคยกินเลยครับผม
ครั้งแรกในชีวิต
แม่ เปิดเอาขึ้นมา
จ้า
เฮ้ยยังไม่ได้สุกยัง
มันสุกหรือยังลูกยัง ว้า
ถูกแล้ว
สุกแล้ว เด็กๆอยากกินแห้งแล้วพี่น้อง
อยากใครแล้วอ๋อ
เปิดมา
ยังไม่สุกครับยังไม่สุกแล้วครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวก่อนนะคะ
เอามา
ตัวต่อไปพี่น้อง ตัวที่สองเมื่อกี้ปูอันนี้เป็นกุ้งนะคะ
กุ้งอะไรฮะ
มันนุ่นเนี่ย
กุ้งล็อบสเตอร์
เบื้องหน้าเบื้องหน้าพี่น้อง ตื่นเต้นมากแหละดูออก
คนอ้วนบอกว่า
จองเด้อหนวด
เคยเห็นแต่ในทีวีอ่ะไม่เคยได้กินอ่ะนี่นะครับได้กินแล้ว
กินอะไร
ปวดหัวพี่น้อง
บ่กิน
เต็มแบบเต็มซึ่งแบบหมอกกอกหมด
กุ้งล็อบสเตอร์นะครับผมทำการนึ่งครับผม
เดี๋ยวเข้ามาล่อลุ่นไปพร้อมๆกัน
ว่าสีมันจะเปลี่ยนไหม
ว่าสีมันจะหน้าตารับประทานบอ
จ้า
คนค่ะ
หนึ่งสองสาม
ตายเมื่อวานเป็นแสบเขาแท้
สุกแล้วสุกแล้ว อ้วนถูกใจสิ่งนี้แหละดูออก
มาคุณเมื่อไหร่เขาอ้วนเล่นไหม
อ้วนขนาดอ้วน
ใส่ยังกับไปเหรอนี่
มื่อนี้ใส่งานเป็นพิเศษพี่น้องเอ้ยใส่เฮ็ดที่ยังกับเฮ็ดมื่อนี้
อันนี้ใครกินหนวดครับใครกินหนวด
แล้วมันหนวดใจจองเลย
ไปค่ะไปกินไปกินไปกินว้าว
กุ้งเลี้ยงกับกุ้ง
กันเลย
ล็อบสเตอร์นะครับกุ้ง
ล็อบสเตอร์
เดี๋ยวไปแล้วพี่น้องมาเบิ่งหน้าตาใกล้ๆโอ้ยกมือ
ไปอ่ะมาเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆโอ้ยกตีคนเด้อพี่น้องเด้อจะสิถึง
อาราก้าผมอาราก้าเจอ
บ่เอาลงเอาลงเอาลง
พอมาแล้วพอมาแล้ว
เออยกไปเบิ้งนี่ยกไปเบิ้งนี่โอ้ยพี่น้อง ปูยังกันว่า
ปูอลาสก้า
อาราสก้า
ปูอลาสก้า เกิดมา กับบ่เคยเห็นอยู่
นี่แหละเทื่อแรกพี่น้อง
คัน FC บ่ฝากมาให้บ่ได้กินหรอกพี่น้อง ขอบคุณ FC เด้อครับขอบคุณหลายๆ อันกุ้งอันนี้ก็บ่เคยเห็นนักเรียนนี่
กุ้งล็อบสเตอร์ครับผม
ผู้ใดเคยกินผู้ใดเคยชิมคอมเมนต์มาให้ด้วยพี่น้องเด้อแซ่บบอแซ่บบออันนี้เทื่อแรกของพวกเฮาครั้งแรกในชีวิตนะ
โอ้แต่เห็นตัวยังบ่เคยเห็นอยู่
นี่แหละเทื่อแรก
ขอบคุณพี่ปานะคะ ขอบคุณ
ได้ยินว่าสองตัวราคาหมื่นกว่าว่าซั่นว้าย
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ปาเด้อที่รักและเอ็นดูครอบครัวเรานะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาดูที่เข้ามาติดตามใครที่ไม่ได้ส่งอะไรมาให้เราก็รักเหมือนกันนะคะรัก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 ทุกคนค่ะรัก FC ทุกคนที่เขามาเมืองเขามาติดตามพ่อกับฮักเบิร์ทุกคนเด้อ มาพี่น้องไม่กินไม่กิน
ปูกับกุ้งซื้องัวห้อมได้ตัวหนึงเหมือน
<laughs> ถึงว่าได้ตัวหนึ่งวันสันพ่อว่าป้าเสียดายเงินเด้ว่าสัน ถึงว่าได้เป็นตัวพ่อว่า
ดีกันเลยสิได้กินเบิ่งว่า
แต่ว่าก็จะได้ชิมนะพี่น้องเนาะครั้งแรกในชีวิตนะ
โอ้แต่ตัวมันยังบ่เคยเห็นเนาะ
เขาเขียนกินยังไงอ่ะ เป็นสิบอก
ไม่ใช่เลยนั่งพุ่ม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 นี้
ว้าวมาดูใกล้ ว้าว อันนี้เขาเรียกอะไรมันอ่ะ
โอ้กระดองกระดอง
เบิด
โอ้ยกระดองพี่น้อง
ซ้ำหนาไว้
ตัวนี้พี่น้อง
ไงวะ
6,400ว่าซั่น ก็มันผมโอ้ยก็เก็บไปซื้องัวมันแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณ FC ทุกๆคนนะคะ
เนี่ยตัวนี้4,000กว่าว่าซั่นว้ายเงือดคัก
อันอยู่กับดอกมัน
พี่ปาบอกว่าอยากให้ชิมนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิต ชิมพี่น้องชิมอีหลีเดี๋ยวชิมอีหลีครั้งแรกใน
ขอบคุณครับ
ปลาชิมเบิ้ง
ชีวิต
ฮะ
มั่ม
กิน
ขอบคุณ ลูกป่าด้วยเนาะเอิ้นลูกป่าดีกว่าเนาะอายุหลายปานใดวะ
โอ้ กล้ามเดียวได้นี่นะ
โอ้40เออน้องก็ได้เนาะ
<laughs> น้องเราเริ่มว่าเถาได้เรางามเลย
เอาพ่อเอิ้นเนี่ย
พอพอ
พ่อก็ 50กว่าเนาะ ลูกก็ได้เนาะโอ้40กว่าเอิ้นน้องก็ได้ดอก
เป็นคนหวานเป็นคนหวาน
โอ้ถือขิ้งมันละบาดนี่
อ้วนถูกใจสิ่งนี้แหละดูออก
<laughs> ล้วน
เนี่ยหวานครับพี่น้องนึก
หนูจะบอ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่านะ
ว่า
ฮะฮะเอา
สิกินเหล้ามึงสิกินแบบใดนี่
อาจจะลองเบิ่ง จัก
สิมาจักขาหนึ่งนี่เฮ็ดจังไดนี่
จะลองเบิ่ง
เฮ็ดจังไดวะนี่
ฮะ
ปูยังวะนี่
อุ้ย
เอาเฮ็ดให้กินได้วันแขวแห้งบ่ค่อยดี
ว้ายแขวบ่มีก็บ่ได้กินแล้วบัน
แกกินไปนะ แก
เอาเสร็จแล้วคือบ่ควานมาทุบแล้วว่าสิได้กินได้บ่นี่ แล้วก็พี่น้อย
แซ่บหลาย
เนี่ยขาแต่ขานี่นี่
ขอบคุณที่เติมเต็มความสุขให้ครอบครัวเรานะคะ
ขาเกียบทั่วแขนมึงเนี่ย
แม่จะช่วยนะ แม่ช่วยนะลูก
ก็จะเป็นวุ่นวายวุ่นวายแน่เล็กหน่อยพี่น้องเพราะว่าเด็กๆไม่เคยกินเลยนะคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กแล้ว เดี๋ยวสากกระเบือมาทุบเอา
เรียนลูกกับฮักเครื่องกันนี่ฮักเครื่องกันฮักให้น้องนำ
ไอ้น้องกันให้น้องกัน
เอออ่ะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้เสียบมากเด้อพี่น้อง
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ฮักฮัก
โอ้โหนี่นี่นี่ลองชิมเบิ่งชิมเบิ่งชิมเบิ่งเป็นยังไง
เอาเมียดมาแกะ
โอ้แซ่บเด้อพี่น้องหวานหวาน
หวานบ่
เอาเมียดแกะ
เนี่ยมันหวานครับบ่ได้กินหยังอยู่ครับ
บ่ได้ใส่หยังเลยเป็นบ่นี่
หวานเนื้อ
มันหวาน
บ่ได้ใส่หยัง
โอ้ยนี่หักไหมนี่เอามือทางออกมาเลยนี่
โอ้ยคือ
นี่
แม่บ่ได้เย้า
แข็ง เอาบ่ดูเด้
บาดเฮ้ย
เอาให้คุณ
จังได
บาดมือเด้อ
แม่ลอง
อ๋อน้ำมันมัน
เอาน้องกีลอง
โอ้ย ถือไข่มันบ่
หวานนี่นะเดี๋ยวไข่มันไข่มัน
โอ้จริงจำเนี่ยเราคุณนาย
เอากินลองมึงสิแซ่บป่ะ
นี่ไข่มัน
กินมันจะหล่นโอ้มันกินยังไงอ่ะ
มันบ่แม่นแนวปลาซั่นบ่แม่นแนวปลาซั่นต้องเอาแนวนั่น
เฮ้ยบักมาบ่แม่นสั่นลูกนี่มึงนี่น้ำมัน
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
โอ้หวานหวาน
บ่แม่นบ่แม่น
นี่
ว้
เออ
พ่อน้ำมันไข่ไข่
าว
ใครมันใครมัน
โอ้แบบแซ่บ
ไข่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 
โอ้ยกินบ่ได้ดอก
หนึ่ง
โอ
สุดยอดมาก
้
โอ้สุดยอดครับ
เป็นจังได
ป้า
ฮะ
ขอบคุณ FC อะไรครับโอ้ยขนาดบ่เคยได้กินเลย
เด็กๆตื่นเต้นน่าดูค่ะ
มัน
พ่อสิอายุยืนอยู่ดอกลูก
มันอยู่ เจ็บปะ
ได้กินของฟังสิ
ไข่มัน
มาแล้วมือฉมังมาแล้วพี่น้อง
ฮะ
เห็นกินไม่ได้ยากนะคนไปหาแนวใส่
โอ้จนสิทอแขนเนาะพี่มึงเนี่ย
มาแบบไม่ได้
กินยังไงกินนี่
เจ้าไปเฮ็ดให้ลูกเจ้าบัน
ตายประมาณนี้
หนู
โอ้
นั่ง
ไก่มาตัดเอาซะ
โอ้คุณนั่นคือมือฉมังมันไปอยู่เมืองนอกมาซะเนาะ
ไปอยู่เมือง
โอ้เดี๋ยวมาโอ้ย
พี่โอ้ยเนื้อเน้นๆ
โอ้ยเนี่ยล้วนเลยครับ
โอ้
เนี่ยล้วนเลย
เอามีดมาไหน
นี่เนี่ยล้วนเลยแก้วมา
เนื้อปูครับ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวให้โอ้กินโบละเครื่องขากับพ่อครับ
ชิม
ของมันแพงครับ
ชิมคนละเล็กละหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
วายกันผมกับไอ้งัวผม
ไอ้ที่เป็นเพราะมันอย่างนี้ไปกินหมูกระทะดู
เฮ้ย
กุ้งมันตัวคนละขนาดกันเลย
ลุงพี่บอกหลายเด้อพี่เด้อ
เอาเสียมังลูกเสียมังเออมึงเนี่ยพี่
เอาลูก
เดี๋ยวได้พ่อกินเนี่ยพ่ออยากคือกันโอ้ยกินไปยั่วกินไปยั่ว
ไม่ไก่ได้ไม่ไก่เนี่ยเด็กๆชอบใจใหญ่เลยนะคะ
กินกับข้าวเลยน้องมากินกับข้าวแล้วค่ะ
ผมแซ่บอีหลีครับ โอ้สมราคาของมัน
ไอ้อย่างนั้นขมุมมึงนะ ปากได้วันนี้หมากหลาย
น้าพี่กันได้น่าจะกินละ
โอ้แซ่บอีหลีพี่น้องสมราคาอีหลีสมราคาอีหลีแซ่บแซ่บ
ความรู้สึกสิอร่อยไหมลูกอร่อยมาก
ยำยำยำโอ้ยกินปูไปแล้วลืมกินผักมาเลยไหมเดี๋ยวผักเลยนะผักเลยนะผักเลยนะ
มึงเด้อเป็นล่ำหนูได้บาน
แซ่บยังพี่น้อง
โอ้
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ว้าวเนื้อล้วนๆอุ้ยดีดู
ดีด้วย
ให้ดาน้ำให้ดา
ใหญ่ไหมลูก
ดีดูให้ผู้ใหญ่พ่อเลย
เดี๋ยวเราก็จะจับแบ่งให้คุณยุ้ยนะคะแบ่งให้คุณยุ้ยน้ำค่ะ
แบ่งออกไปเลย
เอามาจานมายาย
จานยังไงน่ะ
ไก่เกือบแทบตัดบ่ได้
งั้น
มันเน้น
นี่แหละมัน
ๆชิมนี่ละ
น้ำกันนี่ละพ่อแล้วนี่
เร็ว
เดี๋ยวให้ไหนน้องน้ำกัน
อยากดูเนื้ออันเนี้ยมันเป็นยังไงลูกเพื่อน
เอาโคงมาอันคนนึง
เอานี่
เนี่ย
เอาแต่โคงพ่อ
เอา
แล้วเอาตะคงเอาโค้งไว้บอกไว้นี่ด้วยนะ
เออไอ้นี่ลุยก็
ไป
หญิงไหมเออโคงเดียวพ่ออันนี้ไอ้นี่ลุยก็ไอ้ป้าหญิงนี่เหนียวไอ้กัน
นะกินบานเท่า
บังล้วนเลย
แต่โคงกับคักกับกุ้งก็ได้อู้ยพี่น้องกุ้งยังไม่เคยเกิดมาเขาก็เห็นนี่ตัวมันนี่ตัวมันเป็นนี่
อุ้ย
ขอบคุณ FC ที่ส่งมาให้นะครับคุณพี่ปานะครับ
นี่วะหลายแดง
เดี๋ยวดูเนื้อกุ้งเอาเนื้อปูอ่ะ
ตัวนี้ครับ
เนี่ยปูเซน
4,000 กว่าโอ้ยผมเพชรเลยหญิงมีวาสนาซื้อกินนี่กัน FC ว่าฝากมาให้มันจะได้กินเนี่ย
ขอบคุณ
ตัวเดียวใน4,000 กว่านี่ ขอบคุณครับ FC นี่โอ้ยสุดยอด
ขอให้ได้บุญเยอะๆร่ำรวยร่ำรวยสุ
ขอให้ FC ร่ำรวย
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ผักบ่มีไผกินเลย
ขอให้ FC ทุกคนที่เข้ามาดูสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เดี๋ยวเบิ่งเนื้อนี่ก่อน จะพูดนะคะเดี๋ยวเบิ่งเนื้อนี่ก่อน กวนถูกใจสิ่งนี้แหละดูออก
เนี่ยถูก ก่อนจากเบื่อ
ตั้งแต่รับไปบ้านเอาของ
เบิ่งแกนี่
บ่
เดี๋ยวเบิ่งเนื้อ
ต้องตี มา
เฮียเอาตัวนั้นแน่มันถึงการ
เบิ่งในบ้านเนี่ย
มาเดินมาเดินบานาน่ากำลังทำการเจีย
เออแกเลย เสียบุญ
ซ้ำหนาวะ
เสียบุญ
ซ้ำหนาวะแง่มึงเหรอหนาเจ้า
ใหญ่ใหญ่
โอ้
แม่บอก
แต่ก็เขาสีกันนี่ก่อนนี่
ครั้งแรกในชีวิตนี้
ล็อบสเตอร์
แม่นี่บ่จอยใส่มือตั้งแต่รถบ่ใส่มืออยู่บ่
นี่เลย
แต่ตัวมันเห็นในยูทูบครับเฮ้ยว่าเห็นตัวจริงแบบนี้
สุดยอด กินได้ทุกส่วน
อันนี้เห็นตัวจริงเลยกินพร้อมมาดิโอ้ย
กินได้เบอร์สมองอีหลีพี่น้องแซ่บแซ่บสมราคาแห้งพี่น้องหวานแห้ง
โอ้ยบ่ได้มันกินจะว่าตายเด้อพี่น้อง แบบแซ่บ
อู้แบบมันตะกาด
ว่ามากินโชว์ในวัน
จะลาละจะลาละ
มากินโชว์เราบอกเพื่อนแนวว่าแซ่บบอ
นี่ นี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ยแกแบบดี
บ่แกะไปโหลดเด้
มาดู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 
ปะเถอะปะเถอะ
เออวะ
โอ้
แบบแซ่บแบบแซ่บพี่น้องแบบแซ่บ แล้วก็จะแบ่งไว้ให้นี่ลุยด้วยนะคะ
นี่
เอาเราบอก โอ้โคงมันเอาไปแล้ว
เดี๋ยวพี่น้องหลังจาก กินแล้วเสียน้องกีลองวิ่งสู้บ้างไง
โอ้ยจอยจอยไปปาดให้มันหลังออกละแค่ที่เสือไปงามๆนะ
บอมแตกดีมแตก
บ่แม่นดอกก็บ่ได้ ตัด
โอ้พี่น้องห่อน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 ไว้กินโชว์กันไว้กินโชว์กัน
แบบแซ่บ
กินโชว์กันแม่จะล่าแล้ว
ไม่เน้นครับไม่เน้น ไม่เน้นครับไม่เน้น
เนื้อง่ายดี
มัน
เป็นไดวัน
แบบแซ่บพี่น้องแบบแซ่บ
หวานครับพี่น้องเนื้อ
เอาไปกินเด้อเปลือกบ่นี่
เนื้อ
บ่นี่สิติดไปสู้เลยครับโอ้พี่แต่บ่ต่อกันเนาะ
เก่าแซ่เก่าแซ่
เนี่ย
บ่เคยเห็นพี่น้องบ่เคยเห็น บ่เคยเห็นแล้วก็บ่เคยกินว่า
ว่าแบบ ถ้าว่า
พ่อบ่คิดว่าฝันว่าสิได้กินแบบนี้
ที่บอกว่า
บอกว่าบ่คิดว่าฝันว่าสิได้กินขอบคุณพี่ป้านะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็
สุขภาพแข็งแรง
โอ้ยบ้านเราอยู่ในอำนาจเนาะมีแต่คนที่ปมมาปนน่ะเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ตเยาชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามทางโอ๊ตเยาแฟนเพจน้ำด้วยค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกคนขอบคุณพี่ปาโดยเฉพาะพี่ปานะคะ ที่ส่งมาให้เราได้ชิมได้ลิ้มลองรสชาติครั้งแรกในชีวิตนะคะขอบคุณที่เข้ามาเติมความสุขให้ครอบครัวนะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆคนที่เขามาติดตามที่เขามารับชมพวกเรานะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะคลิปนี้ก็ไว้สำนีสักก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ